สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเป็นเหรียญรุ่นแรกพิมพ์ต้อให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวมูลค่าตลาดราคาหลักหมื่นไปถึงแสนต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมจุดสังเกตด้านหน้าเหรียญหลวงพ่อจงพิมพ์ต้อนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณอักขระตรงนี้นะ จะมีเส้นแตกเฉียงขึ้นไปติดกับบริเวณแก้มหลวงพ่อนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงอักขระนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนูนๆนะครับผมเป็นเส้นหนาหน่อยนะเป็นเส้นเนี่ยนูนขึ้นมานิดนึงนะครับบนพื้นเหรียญเนี่ยจะเป็นเส้นแตกนะครับเชื่อมติดกับบริเวณแก้มหลวงพ่อนะครับผม เป็นจุดสังเกตแรกนะครับในการพิจารณาของผมนะแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณมุมล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณอักขระตรงมุมล่างฝั่งขวาเนี่ยจะมีเส้นแตกยาวเลยนะครับผมแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณอักขระนะครับผมบริเวณตรงนี้นะอาจจะมีเส้นแตกนูนๆนะครับยาวขึ้นไปเลยนะครับผม เป็นจุดที่2ในการพิจารณาของผมนะอันนี้ครับจะเป็นเส้นหนาๆนูนขึ้นไปนะครับยาวถึงบริเวณตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงข้อมือท่านนะครับผมอาจจะมีขีดหนาๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงข้อมือท่านนะครับบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดหนาๆเลยนะครับนูนขึ้นมานะเป็นขีดหนาๆตรงบริเวณข้อมือนะครับผมเป็นจุดที่3นะครับในการพิจารณาของผมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับตรงมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมอาจจะมีขีดหนาๆนะครับยื่นออกมานะครับผมบริเวณใต้เข่านะตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงมุมล่างนะครับมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมีเส้นแตกนะครับหนาๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นขีดหนาๆนะครับคมๆเลยนะครับผม เป็นจุดที่4ในการพิจารณานะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณข้างนะครับจีวรนะครับอยู่บริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับผมเป็นขีดนูนขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะ บริเวณนะครับตรงข้างจีวรนะครับใต้ไหล่ลงมานะครับผมเนี่ยจะมีขีดนะครับนูนขึ้นมานะครับผม อยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นขีดหนาๆนะเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับบริเวณตรงเนี้ยนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับหูเจาะกันบริเวณรูเจาะด้านหน้านะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมรูเจาะด้านหน้าเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณพื้นผิวเหรียญกันบริเวณนะครับพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นเนี่ยเขาก็จะตึงนะครับผมแล้วก็จะไม่มีขอบลวดข้างนอกนะก็จะมีขอบลวดลักษณะแบบนี้นะครับขอบลวดด้านในนะครับผมที่เป็นเส้นลักษณะแบบนี้นะขอบลวดหนาๆด้านนอกจะไม่มีนะครับผมจะเรียบๆแบนๆลักษณะแบบนี้พื้นเนี่ยเขาก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับ พื้นเนี่ยก็จะต้องตึงนะครับแล้วเส้นลวดเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนขึ้นมาหนาๆคมๆนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะ มุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับพื้นนะมุมล่างฝั่งขวานะครับผมเห็นไหมพื้นเนี่ยเขาก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะ มีแบบนี้นะครับผมก็ยินดีบริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะ ผิวเนี่ยเขาก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับในความเข้าใจของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับบริเวณตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงกลางเนี่ยนะครับเส้นลวดพวกเนี้ยก็จะเป็นเส้นลวดคมๆนูนขึ้นมานะครับเป็นเส้นลวดหนาๆนะแล้วเม็ดพวกนี้นะครับก็จะกลมนะครับ กลมแล้วก็คมนะครับผมลักษณะจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณใบหน้าพิมพ์ต้อนะบริเวณใบหน้าพิมพ์พระพิมพ์ต้อนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่เนี่ยใบหน้านะครับต้องจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณองค์พระนะ บริเวณองค์พระนะครับผมในความเข้าใจของผมนะก็จะเป็นเส้นหนาๆนะครับตื้นๆลักษณะแบบนี้นะครับผมอาจจะมีบางจุดนะครับที่คมนะครับจุดอย่างเงี้ยเป็นเส้นลวดคมขึ้นมานะครับผม นี่ลักษณะนะครับก็จะตื้นๆลักษณะแบบนี้นะครับตรงตัวองค์พระนะ ในความเข้าใจของผมนะครับบริเวณด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านหลังกันจุดสังเกตแรกบริเวณด้านหลังนะผมจะดูนะครับบริเวณมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมเนี่ยบริเวณขอบลวดยันนะครับจะมีเส้นแตกนะครับติดกับขอบลวดด้านในนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณด้านหลังนะครับตรงขอบลวดยันนะครับบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับติดกับขอบลวดด้านในนะครับผมเป็นเส้นหนาๆนะครับลักษณะแบบนี้นะ เป็นจุดสังเกตแรกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับขอบลวดยันตรงมุมตรงกลางนะครับผมจะมีขีดหนาๆปลายแหลมนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงขอบลวดยันนะครับบริเวณตรงนี้นะครับผมจะมีขีดหนาๆนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ปลายเนี่ยเขาก็จะแหลมลักษณะแบบนี้นะ เป็นจุดที่2ในการพิจารณานะครับผมเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่3กันถ้าเป็นพิมพ์พศตรงนะครับผมลักษณะเนี่ยพศจะตรงลักษณะแบบนี้นะแต่ตัวเลข8เนี่ยก็จะมีก้อนเนื้อเกินเล็กน้อยนะครับผมอยู่ด้านบนนะครับตรงกลางนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงตัวเลข8นะครับบริเวณตรงเนี้ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับเป็นหมุดกลมๆนะครับนูนขึ้นมานะครับลักษณะแบบนี้นะ เป็นจุดที่3ในการพิจารณาของผมนะครับผม เนี่ยครับมีหมุดนูนๆขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตัวทอทหารนะครับบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกขนแมวนะครับติดกับขอบนะครับเฉียงคมๆเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูบริเวณนะครับตรงตัวทอทหารนะครับบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยอาจจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงนะครับนูนๆขึ้นมานะครับติดกับขอบลวดด้านในนะครับผมผมเอียงให้ดูนะลักษณะของพิมพ์พศตรงนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะอาจจะมีเส้นแตกนะครับนูนนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับติดกับขอบลวดด้านในนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงขอบลวดนะครับอาจจะมีเส้นแตกด้านในนะครับเป็นเส้นแซมบางๆนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูบริเวณขอบลวดด้านในนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกแซมนะครับผมเนี่ยเป็นเส้นคมๆนะครับลักษณะแบบนี้นะ นี่ผมเอียงให้ดูนะครับมุมนี้น่าจะชัดนะเป็นจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะกันบริเวณหูเจาะด้านหลังนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับของแท้นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณพื้นผิวเหรียญกันบริเวณพื้นผิวเหรียญนะครับมุมด้านหลังนะครับพิมพ์พศตรงนะขอบเนี่ยเขาก็จะหนาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผิวเนี่ยเขาก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมขอบเนี่ยเขาก็จะหนาเห็นไหม ตัวยันเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับตรงพื้นนะครับมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผม บริเวณนะครับมุมล่างฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับพื้นเนี่ยเขาก็จะตึงลักษณะแบบนี้ถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะครับผมเนี่ยก็จะเป็นเสี้ยนนะครับเสี้ยนเนี่ยเขาก็จะเยอะนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยก็สภาพผ่านการใช้งานมานะ มีแบบนี้นะครับผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระถึงที่นะผมยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับด้านบนฝั่งขวานะครับผมขอบเนี่ยเขาก็จะหนานะครับหนาลักษณะแบบนี้นะขอบเนี่ยนะครับผมแล้วก็มีรอยปิ้นบ้างนะครับเป็นธรรมชาติของเหรียญนี้นะครับผมข้างกระบอกเนี่ยก็จะมีรอยปิ้นบ้างเป็นธรรมชาติของเขานะอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับด้านบนนะครับมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะเห็นไหมผิวเนี่ยเขาก็จะตึงนะครับถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยก็จะมีเสี้ยนนะครับเป็นแนวตรงนะครับผม จะเป็นแนวตรงลักษณะแบบนี้นะขอบเนี่ยเขาก็จะหนานะครับรอยปิ้นนี่ก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตรงกลางนะครับผมยันตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆลักษณะแบบนี้เหรียญเก่านะครับผมก็จะมีปั๊มแบนบ้างนะครับเป็นธรรมชาติของเขานะครับลักษณะเนี่ยมุมด้านหลังนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับของพิมพ์พศตรงนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายนะครับเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับ มุมด้านบนนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับมุมนะครับตรงกลางนะครับผมด้านข้างเนี่ยเป็นข้างกระบอกนะครับจดจำให้แม่นนะ ลักษณะกระบอกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือมุมนะครับมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผม ตรงตูดเหรียญนะครับผม ตรงตูดเหรียญเนี่ยมุมนะครับฝั่งซ้ายนะครับมุมล่างฝั่งซ้ายนะ จะเป็นลักษณะข้างกระบอกนะครับจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับบริเวณหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับด้านข้างนะครับหูเหรียญมุมฝั่งขวานะครับก็จะเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมเนี่ย ลักษณะนะครับผมด้านข้างนะครับมุมด้านบนนะครับฝั่งขวาเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับตรงกลางนะครับมุมฝั่งขวานะครับผม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ข้างกระบอกนะครับจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับ มุมนะมุมฝั่งขวานะครับผมมุมเฉียงล่างนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาบริเวณตรงตูดเหรียญนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมลักษณะนะครับข้างกระบอกจดจำให้แม่นนะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ